สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 303 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะพาน้องๆนะครับไปลงแรงนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นแรงแกนแต้ม 33,000 นะครับทุกคนบอกเลยว่าแต้มโคตรเยอะครับและก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับตามนี้เลยและก็ครับผมสำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนนะครับผมสำหรับการลงแรงของเราเนาะและก็วันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นท็อปชอบสีครับและก็ครับตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 33,750 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นหัวขาวครับผมและก็ผ้าปิดปากไฟ และก็จะเป็นตาปีศาจครับและก็จะเป็นสักทองและก็จะเป็นกางเกงปีกนกสีแดงครับผมและก็จะเป็นเท้าเปล่านะครับของเซต Street Fighter รุยนะครับทุกคนแม่ของจริงบอกเลยนะครับสำหรับเท้าเปล่าอันนี้เนาะของ rare ด้วยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนแต่ก็คงไม่ได้กดเช่นเคยครับผมน้องๆหลายคนนี่ทราบกันดีนะครับว่าพี่ท็อปนี่ไล่ยิงยับทั้ง map แน่นอนบอกเลยไม่มีโอกาสได้กดท่าแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะและก็สำหรับวันนี้ครับจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นในส่วนของหมัดใหม่ครับทุกคนบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับสำหรับหมัดอันนี้เนาะตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตึงๆไม่ใช่อันนี้นะครับผมแหมอันนี้กดผิดฮะนี่เลยหมัดคมกริบนะครับทุกคนแหม หล่อเท่บอกเลยเป็นคมกริบนะครับผมนี่ตึงๆนี่เห็นไหมจากเซต Assassin's Creed นะครับทุกคนหล่อเท่แน่นอนนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ครับสุ่มเริ่มต้นเลยนะครับทุกคนแค่9เพชรเท่านั้นนะครับผม บอกเลยว่าโคตรถูกโคตรอันตรายนะครับสำหรับหมัดอันนี้ครับผมกิจกรรมตรงนี้เนาะจะสิ้นสุดวันที่ 31 นะครับทุกคนแหมอีกนานโขเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมและก็ครับบอกเลยว่าของรางวัลในกล่องนี้ครับมีแต่เด็ดๆนะครับทุกคนดูดิอย่างตึงครับผมไม่มีไม่ได้นะครับทุกคนเริ่มต้นแค่9เพชรเท่านั้นเองนะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งกิจกรรมจะเป็น d t a g X Free Fire ตรงนี้เลยบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะจะเป็น AK มังกรทองครับผม Unicorn Red นะครับบวก damage 2ลบ magazine 1บวกแม่นยำ1นะครับทุกคนและก็สำหรับ AK กระบอกนี้ครับบอกเลยว่าถือกับก้ามทองนี่โคตรได้ดูดิ โคตรเข้ากันครับผมแม่ไม่มีไม่ได้ผมบอกเลยและก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับผมจะสิ้นสุดนะครับวันที่30 เมษาโคตรนานผมบอกเลยเฮ้ย นานมากนะครับทุกคนและก็ครับสามารถนำมาแลกนะครับผมในส่วนของชุดนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับผมนี่ตึงๆบอกเลยนี่ของรางวัลโอ้โหเยอะมากนะครับทุกคนนี่ชุดบึมบัมซัมเบ้โคตรชอบบอกเลยชุดนี้โคตรชอบอื้อหือนักเรียนญี่ปุ่นนะครับทุกคนแหมสเต็กไอท็อปเลยก็นะครับผมแหมอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมในส่วนของ d t แท็ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจนั่นเองนะครับเล่น Free Fire ฟรีไม่อั้นนะครับทุกคนแม่เด็ดดวงสวงฤทัยแน่นอนนะครับผม และก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมขอเลือกจุดโดดก่อนก็แล้วกันนะครับอาจจะเป็นหอนาฬิกานะครับทุกคนจัดไปครับผมเฟียว let's go let's go EP นี้เปลี่ยนจุดโดดบ้างครับผมแหมโดดแต่ที่เดิมๆก็ไม่ไหวนะครับทุกคนไป let's go รู้สึกว่าหอนาฬิกาจะไม่มีนะครับเราต้องไปบิมาซากิละกันถ้างั้นไปทุกคนเอวิโกเลยละกันเฟียวๆโอ้โหบิมาซากิก็ไม่มีคนครับผมอุ้ยมีตีหนึ่งโอ้โหแม่กะว่าจะเปลี่ยนจุดโดดแต่ก็ยังวนกลับมาบิมาซากิอยู่ดีนะครับทุกคนแหม่เกินไปหรือเปล่าไอ้ท็อป อุ้ย ตีตึงบ่น่ะ เฮ้ยตีตึงนะครับทุกคนน่ะ อุ้ยโอ้โหแม่ไม่โดนเฉย ไปทุกคน วิยา ปืนบ้าอะไรนี่ ไม่รู้นะครับทุกคนไปไล่ล่าก่อนละกัน อาจารย์เอ๋ พ่อหนุ่มสุดหล่ออุ้ย บนนู้นก็มีตัวนะครับทุกคนแหม่เอาตัวไหนก่อนดีนะ ดาวหนึ่ง เก็บตัวบนต่อครับผม อันนั้นแน่ตัวบนทำไรอ่ะ วิจุกจุกจุกจัด ไม่โดนเฉย เอ้าแล้วคือด้านในยิงกันเฉยครับทุกคน ไอ้ท็อปงง แล้วก็ไปเก็บด้านล่างต่อนะครับผมจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆเอ้าตายแล้วเหรอ ตายง่ายเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหแหม่เพื่อนไม่ชุบเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งนะครับทุกคนทรงนี้เพื่อนทิ้งชัวร์ผมบอกเลยไป let's go ด้านล่างต่อครับ แล้วคือเพื่อนเขาอยู่ไหนวะนั่นไง อันนั้นแน่โดนหัวไปด้วย อาจารย์เอ๋สุดสวย เอาหัวมาให้พี่ท็อปเซิงเร็วหมามะหมามะหมามาหมูหมูมาเร็ว เฮ้ยน้องเขาไม่ออกมาครับทุกคน อันนั้นแน่ ยังไงยังไง ขอโยกไป แหมจะชุบเพื่อนเหรอครับ หนูจะชุบเพื่อนเหรอ อ้าวไม่ชุบนี่หว่า วิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหน อีหนู อีหนูจะวิ่งไปไหน เฮ้ยอีหนูหายครับทุกคน เฮ้ยอีหนูวิ่งไปไหนอะนั่นไง อันนั้นแน่ อย่างนี้ต้องปาด้วยมีดครับผม เอากระสุนหมด ตายซะ โอ้โหแหม่ไม่ไหวเลย เอาคนละตี้หรอ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาอีหนูรอด ตายซะอีหนู โอ้โห ผมก็นึกว่าไอ้นี่นะครับทุกคนแหม่แล้วคือผมไม่ได้เอา skin ปืนโหดๆมาด้วยนะครับผม EP นี้ ผมใช้ปืนอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับทุกคน งงเหมือนกันนะครับผม อุ๊ย ฝั่งนู้นมีตัวอีก เก็บปืนก่อนนะครับทุกคน ไปทุกคน let's go let's go ดู skin ปืนผมดิทุกคน โอ้โห อันนี้มัน skin ปืนฟรีนะเฮ้ย อยู่ไหน อีหนูอยู่ไหน หืออีหนูทั้งหลายของพี่ท็อปเนี่ย มาเร็ว ด้านบนครับทุกคน หัวโยกซะ นี่ skin ปืนฟรีก็ดีเหมือนกันนะครับผมทุกคน บอกเลย number one number god ไปทุกคน here we go here we go นี่ปักธงแอคหน่อยละกัน บึ้มบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆมีคนอีกอ้าเปล่าแถวเนี้ย มาหาพี่ท็อปเร็วหมามะ แหม่ท็อปอยากเซิร์งนะครับทุกคนท็อปอยากเซิร์งจังหวะนี้ท็อปอยากเซิร์ง ไป here we go here we go ด้านล่างผมคิดว่าน่าจะมีคนอยู่นะครับผม ไป let's go let's go อุ๊ยอะไรอะโอ้โหบอลลูน อาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญอยู่ไหนจ๊ะอุ๊ย ผมตกใจนะครับทุกคนในบ้านนึกว่าคน ไม่มีคนเลยเหรอ โอ้โหเงียบมากครับทุกคนแถวนี้ เอ้ยด้านหน้ามีคน ยิงเยียกหน่อยละกันนี่เรียกไปเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ อ้าวบักพรอบนี่ อุ้ย อุ้ย เวอร์ เดี๋ยวทุกคนผมโดนลูกซองยิงอ่ะ มันกระโดดนะครับทุกคน ในบ้านมีคนอีก หัวโยกไป ผมขอไปเก็บตี้ที่ชุบอยู่ก่อนนะครับผม เอาอยู่ไหนอะ ตีที่ชุบอยู่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อ้า อ้า เกือบตายกูเกือบโดนซ้ำเกือบโดนซ้ำหุยหุย หุย นานี้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยทุกคน ไปพบศัตรูแล้วเหรอ พบแล้วเหรอ หัวโยกซะแม่ อย่าอย่าอย่าเล่นกับพี่ท็อปอย่าอย่าท็อปขอร้องอย่า โอ้โหแม่ไม่ไหวเลย เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนท็อปหมุนหงวยท็อปหมุนหงวย เปลี่ยนปืนหน่อยละกันนะครับทุกคนแหม มีปืนอะไรน่าเล่นบ้างไม่มีนะครับทุกคนไป let's go ฝั่งนู้นเขาชุบกันแล้วคือเขาวิ่งไปแล้วอ่ะ เขาชุบเสร็จปุ๊บเขาหนีไปเลยครับทุกคน ยังแบบไม่ทันได้ทำอะไรเลย หนีไปเฉยเลยอ่ะ ไอ้ท็อปงงนะครับเนี่ยงงจริงผมบอกเลย เอาแล้วคือผมจะทิ้ง M4 ทำเพื่อ นี่จัดไป M4X ครับผม เลเวล1เองเหรอ เอ้ามันได้แค่เลเวล1เหรอทุกคน อะไรอ่ะ มันต้อง M4Z ปะผมไม่มั่นใจอ่ะ วิ อันนั้นแน่ท่านผู้เจริญ เฮ้ยเดี๋ยวโปเหรอ เฮ้ยโปรเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา what ฮะ อะไรอ่ะเดี๋ยว คืออะไรก่อน ทุกคนผมยังงงไอ้ รถเมื่อกี้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมงงจริงงงมากผมบอกเลยตอนนี้คือแบบ อีหยังวะในหัวผมตอนนี้คิดอยู่อีหยังวะ แล้วมันคืออีหยังวะทุกคน ผมงงนะ งงมากผมบอกเลย เฮ้ย อะไรวะ โปเหรอวะทุกคน ใช่ไหมโปใช่ไหม ใช่ปะ น้องๆคิดเหมือนพี่ปะว่าโปร พี่ว่าโปร ไม่รู้ไม่มั่นใจนะครับทุกคนวิทุกคนกับผีทุกคนนะครับผมแหมทุกคนเฉย หลอนแรกหลอนแรกไปทุกคน ขับมอไซค์ดีกว่าครับผม let's go let's go ไล่ล่าครับผมไล่ล่าแม่น้องชายผมไม่แอบกอดว่ะไอเชี่ยนี่ไม่ใจเกเรชัวร์ แอบกอดกูเฉย ไม่ไหวเลยนะแม่ปกติตั้งมอไซค์นี่ไม่เห็นกอดรอบนี้แม่ทำทรงกอด ไอ้นี่เริ่มใจเกเรหวั่นไหวให้พี่มันแล้วมั้งนี่เกินไปเอาเปล่าทุกคน น้องชายผมแม่งใจเกเรอ่ะ เวอร์เวอร์ผมบอกเลยแม่งเวอร์จริงใจเกเรให้พี่ชายตัวเองเนี่ย โอ้โหแม่ step sister กันเลยทีเดียวเชียว ไหนอยู่ไหนจ๊ะ อาจารย์เอ๋ ท่านผู้เจริญอยู่ไหน อ้าวแม่เจอเหยื่อเจอเหยื่อครับทุกคนเจอเหยื่อ หัวโยกซ้ายเหยื่อเหยื่อรายแรกหัวโยกไปแล้ว อย่าพี่ขอเก็บไปด้านบนก่อนน้อง อยู่ไหนฮะอีหนู อีหนูทั้งหลายอยู่ไหน อีหนูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอีหนูหายครับทุกคน เอ้ายิงใครกันวะเนี่ย เอ้า แปลกๆว่ะทุกคนเกมนี้มันแปลกๆว่ะแต่ผมรู้สึกมันแปลกๆว่ะ มันเหมือนแบบมันไม่เป็นธรรมชาติอะเกมเนี้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันยิงกันอยู่ตรงนี้ แล้วคือ เขาหายกันไปไหนหมดวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
อาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญ แม่ ผู้เจริญทำทรงวิ่งนักนะ อย่าวิ่งหนีท็อปท็อปขอ อย่าได้ไหม ขอได้ไหมว่าอย่า น้องสาว คนนี้ต้องเป็นน้องสาวชัวร์ๆนะครับทุกคน อันนั้นแน่ เฮ้ยไม่ไหวเลยนะ อยู่ป้อมเหรอ อันนั้นแน่ ท่านผู้เจริญ ท่านผู้เจริญเขาจะแบบเซิร์งผมอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนเหมือนรู้สึกว่าเขาจะหมั่นไส้ผมนะครับผมแหมชื่อผมนี่ขึ้นทั้งเกมบอกเลยเกมนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมเป็นไรอ่ะ ไม่มียาวอ่ะทุกคน เก็บยาก่อน มีไหม มีนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวก็เอาไปทุกคนเอวิโกเอวิโก let's go ต่อครับผมแหมไอ้ท็อปแบบตอนนี้คือแบบตึงอ่ะอยากโชว์ความตึงอ่ะ ไปปักธงในวงดีกว่าครับผม อยู่ไหนจ๊ะ ไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ ผมว่าเขาต้องวิ่งขึ้นด้านบนแน่นอน แน่แท้แน่นอนเห็นไหม ตายซะ อย่าห้าวอย่าห้าวกับท็อปท็อปนี่ยิงคมคมสุดแล้วเนี่ยใน Free Fire เนี่ยในประเทศเนี้ยผมตึงสุดละ มันหน้าเนาะที่พูดเมื่อกี้มันหน้าจัดนะครับทุกคนแม่งแบบโคตรมันหน้าผมบอกเลย นี่เราต้องยืนแอคตรงนี้นะครับทุกคนแม่ตึงๆนี่แอคหน่อยละกันแอคให้สุดแล้วอยู่ที่หัวโยกฮะบอกเลยแอคให้สุดแล้วอยู่ที่หัวโยกนี่จัดไปตึงๆนี่ตึงๆนี่ตึงๆบอกเลยตึงๆอือหือตึงๆนี่จัดไปตึงๆหุ้ยคนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายครับผมนี่แล้วก็ปักธงไปรัวๆนี่รัวๆว้ายเดี๋ยวแม่เห็นศัตรูเห็นศัตรูเห็นศัตรูทำมันตาดีทำตาเหี่ยว เฮ้ยอย่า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 ยิงให้เขาชุบเพื่อนให้เขาชุบเพื่อนชุบชุบชุบเพื่อนเอ้าให้เขาชุบเพื่อนให้เขาชุบเพื่อน จะไปยิงเขาทำไมล่ะเฮ้ย เออให้เขาชุบเพื่อนดิเออให้เขาชุบเพื่อน เฮ้ยเราต้องใจดีเราต้องเป็นประชาธิปไตยนะครับผมแหมเราจะเหี้ยแบบไอ้เหี้ยตู่ไม่ได้นะครับทุกคน ผมแบบคนใจดีอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับผม ชุบเสร็จกูยิงเมื่อนั้นกูบอกเลย <laughs> แหมอย่าชุบนะอย่าเพิ่งชุบนะนี่ปล่อยให้ชุบนะนี่ปล่อยให้ชุบนะบอกเลยปล่อยให้ชุบนะ อันนั้นแน่ ปืนโหดปืนโหดทุกคน เก็บปืนโหดหน่อยละกัน เฮ้ยต้องโชว์ความตึงเม็ดเดียวหัวโยก เม็ดเดียวเม็ดเดียวโผล่มาเม็ดเดียว อยู่ไหน แหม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  อันนั้นแน่ อันนั้นแน่แหมเล่นลิ้นเล่นลิ้นนักนะเล่นลิ้นนักนะแหมเล่นลิ้นนักนะเล่นลิ้นนักนะนายเนี่ย นายเล่นลิ้นจังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย นายอย่าเล่นลิ้นนายอย่าเล่นลิ้น นายอย่าเล่นลิ้นกับท็อปนายนายอย่า เมาล็อกอ่ะทุกคนเมาล็อกว่ะ อุ้ยเชี่ยมันเอาเรื่องจังวะ เดี๋ยวทุกคนทำไมเขาเอาเรื่องจังวะเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นก่อน ผู้บ่าวใจเย็นก่อนได้ไหม อุ้ยตัวเฉย นี่เขาเรียกว่าเล่นลิ้นครับทุกคนเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม อุ้ยอุ้ยกูดาว ว้ากูดาวเรียบร้อยเนี่ยไม่น่าเล่นลิ้นเลยเชี่ยยิงแม่งตายก็จบแล้ว ว้าวเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยผลการเล่นลิ้นนะครับทุกคนแม่ ตายกูตายกูตาย ขอโทษนะครับทุกคนแบบที่เล่นลิ้นไปหน่อยนะครับผมช็อตเมื่อกี้ ไม่มียาขอยาหน่อยดิบักปลอบเนี่ย ขอยาหน่อยขอยาหน่อยยาไม่มีเหรอวะโอ้โห โอเคพอดีอ่ะ เชี่ยเลือดเหลือ10ทุกคน ถ้าผมฆ่าคนได้ในเลือดขนาดเนี้ยผมว่าแม่งผมแม่งเฟี้ยวอ่ะ เอ้ากูว่าเฟี้ยวจริง ผมเฟี้ยวทุกคนแม่ฆ่าคนอื่นได้ด้วยเลือด20ของจริงบอกเลยมีทุกอย่างยกเว้นยาครับผม แม่ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะมีทุกอย่างยกเว้นยา จริง ไม่ไหวเลยบักท็อปนี่ ไปทุกคน let's go ต่อครับผม อยู่ไหนสองตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ไหนจ้าสองตัว ขอแบบเปิดหัวแบบคมๆลากหัวคมๆบาลุงพลไปเอสดิ ไหนอยู่ไหนจ๊ะสลอ ผมยังไม่เห็นคนเลยอ่ะน่าอยู่ฝั่งนี้เนาะเนี่ยฝั่งเนี้ย ถ้าให้ผมเดานะ ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ มาหาท็อปเร็ว พวกนี้เขาไม่มียากันเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตรงนี้แน่นอนครับทุกคน ผมมั่นใจอาเชแว็บเข้าให้ไม่มีเฮ้ย เดี๋ยวเขาอยู่ไหนกันนะอ๋อฝั่งนู้นเจอแล้วไปทุกคน let's go เฮ้ยโดนหัวไม่ตายอีหยังวะ เดี๋ยวโดนหัวไม่ตายเฉยครับทุกคนท็อปงงจังหวะนี้ท็อปงง อาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญ ไฮไลท์ไฮไลท์ เฮ้ยไม่ตาย จะว่าไฮไลท์สักหน่อยแม่อัดตัวยับนะครับทุกคนเกินไปหรือเปล่าดูดิโคตรตึงบอกเลย EP นี้โคตรตึงโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายครับผมแม่15 คิวนะครับผมตึงเกินโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยทุกคนอย่างเอาอะผมบอกเลยสำหรับ EP นี้ครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมก็บวกไป72เนาะแล้วก็ตอนนี้ครับแต้ม 33,678 แล้วนะครับทุกคนแม่ number one number god ครับผมโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบ EP นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย